วันนี้วันที่ 22ค่ะทุกคน ทีมงานเฮือนฮักค่ะ
This is where we're gonna get married.
ค่ะ ดู organize ค่ะ แล้วแต่ง 25เด้อมาเซตตั้งแต่ 20
Our photo goes here, right?
No photo around here.
Oh, what goes here?
อ่า <laughs> รอดูนะคะ นี่ติดตั้งหนึ่งสองสามสี่สี่แผ่นเสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่ก็ทาสีเออตอนนี้ what time right now คะนี่ตี 1บ่
It's 11:30 at night.
โอ้5ทุ่มครึ่งค่ะทุกคน ให้ดูบรรยากาศนะคะ อันนี้น่าจะได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เนาะนี่ คุณเตา
50%ค่ะ
50%เดี๋ยวอันตั้งโครงเสร็จแล้วก็เดี๋ยวดอกไม้มาลงนะคะทุกคน วันที่ 24
ไม่อัพนะ
รอดูค่ะทุกคน นี่ <laughs> บ่มีคนลองล่ำเป็นติลองแล้วฟังจากก่อนเนี่ยเล่าสาหอบผาหอบหมอนมา
นิมนต์เลยขนาด
<laughs> อุตส่าห์หอบสาดหอบหมอนมานอนเฝ้าหมอลำนี่
มาค่ะ มันจะมีม่านเส้นสีเงินสี่อัน แล้วซ้ายกี่อัน
ต้องออกจากบ้านมาจากบ้านยับเข้าบ้านสวัสดี
บัดที่นี่เอาข้านเส้นใส่ไปนี่แม่เอาข้านเส้นนี้ไปนี่แล้วก็เส้นเนินไปนั่น
แม่เขามาไปก็สวัสดีกัน
ปักดอกไม้ค่ะ
พยายามจนหมดปัญญาได้เวลา
เกือบหลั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 บไม่รู้เรื่องเลย
นกนกนกแบบนำพัดร้อง
กว่าเราเยอะเลยเนาะ
ดูค่ะทุกคนโบไม่หลับไม่นอนละอะไหนๆก็จะไหนๆแล้วเนี่ยอะดูจัดสถานที่ นี่เวทีเด้ออ่ะอันนี้ทีม
ทีมงานก็สู้กันทั้งคืนเลย
สู้กันทั้งคืนจัดดอกไม้สวยงาม
เอามาเพื่อไว้ก่อน เอามาเพื่อไว้ก่อน
นี่คืออีหยังอ่ะ
อันนี้เขาเรียกถั่วงาก็คือ คนไทยก็หมายความว่า เวลาเรา เขาเรียกอะไรอ่ะ สินสอดเนาะแล้วก็เอาถั่วงาพวกนี้โรยให้มันเจริญงอกงามอะไรอย่างเงี้ยเป็นพิธีทางไทยเขาจะหมายความว่าอย่างนี้
ว่าอย่างนั้นเนาะ นี่ จอแดนก็ต้องถืออันนี้แม่นบ่นี่
แม่นครับ
อ๋อ เห็นไหมนั่นน่ะ
ครับแล้วก็ให้เถ้าแก่ฝ่าย เจ้าบ่าวถือตัวนี้ ถือพานขันหมาก ให้เจ้าบ่าวถือพานตัวนั้น
อืม
แล้ว
ทีมงาน โอ้ยพับปัวบาบปัวบาบอยู่เว้ย
แต่ลมแรงจริงวันนี้นะหมู่บ้านบ่น่ะลมมันบ่
บ่มีจังซิม
เหมือนงานที่นั่นเลยนะกันนะ
ถึงบอกถึงคุณเต๋าบอก
เหมือนงานที่หนองคายเลย ก่อนวันงานไม่มีอะไรเลย พอถึงวันจัดงาน
<laughs> เขากำลังจัด ดอกไม้นะคะทุกคน แล้วทีมนั้นเขามีจานมีช้อนมีแก้วอะไรของเขาเดี๋ยวเขาบอกว่ารอจัดไอ้ดอกไม้เสร็จเดี๋ยวเขาจะมาจัดจานช้อนอะไรของเขาเอง ใช่ค่ะจานชามกองเอ๊ะเยอะอยู่นะ ค่ะโอ้ ตอนนี้เวลา 1:30นะคะทุกคน โบก็ไม่นอนล่ะ ซอมบี้ก็ซอมบี้เถอะอ่ะ ทีมงานบ่หลับบ่นอนกับบ่นอนคือทีมงานนี่แหละเอ้า
เล็กน้อยจะไปแต่งหน้าด้วย
เออกระเทือนแหม เป็นพะวงพะวงตื่นแต่งหน้าเนาะ
เดียวโอเคไหมได้อยู่ได้ สีสวยนะฉันว่าสีมันเข้มดีสีมันโอเคอยู่นะ